มื้อนี้บอกเลยว่าจะมาลองทำแจ่วบองกันค่ะทุกคน
เฮ็ด
ตอนมืดๆนี่แหละ เพราะว่าตอนกลางเว็นบางทีก็ฝนๆแดดๆดีว่าแว่นนะไปซื้อแจ่วบองมากิน
พอ
ก็เลยอยากลองทำกินเองดูอยากรู้ว่าแจ่วบองเนี่ยมันจะทำยากไหมก็เข้าไปดูสูตรหลายคลิปแล้วแหละก็ได้สูตรนี้มาเอามาดูกันนะคะว่ามันจะปังหรือว่าจะพังตอนเริ่มต้นทำก็ดูทุลักทุเลละเฉพาะการเอาหนังควายไปเผา
อยาก แต่ เดี๋ยว แค่ โดย
เอาหนังที่ใช้ก็คือหนังควายนะไม่รู้ว่าหนังแบบนี้มีหนังวัวไหมเพราะว่าไปซื้อแต่ละร้านเขาบอกไม่มีมีแต่หนังควาย
ไม่
หรือว่ามันหมดก็ไม่รู้นะใส่คืนนี้อะดึกแน่นี่ก็ถนัดเลยแหละเผาหนังเดี๋ยวลองเอามาย่ำมึงสักตอนโอ้เหนียวยังกะยางกระทุนเนี่ยไม่ไหวทุกคนต้องเอาไปต้มก่อนคนขายเขาบอกว่าเผาแล้วให้เอาไปแช่1คืนด้วยความที่เราใจร้อนเราอยากให้ทำเสร็จวันนี้เลยเราก็เลยเอาไปต้มแล้วก็จะพากันมาแกะหัวหอมแกะกระเทียมหนังนี่ก็ล้างก่อนสักหนึ่งน้ำแล้วก็นำหนังไปต้ม3ชั่วโมงต้มไว้นี่ก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวค่อยมาดูกันหอมกระเทียมไปอีก1ชั่วโมงคลิปที่เฮาเบิ่งนะเขาบอกว่าใส่ใบมะกรูดด้วยใส่ก็ใส่ให้น้องเอาไปฉีกต่อเลยใส่ปริมาณเท่าๆกันนะคะให้เข้าไปนั่งทางในก็ไม่ยอมไปเดี๋ยวยุงก็กัดฉีกใบมะกรูดอีกครึ่งชั่วโมงแล้วก็รู้สึกว่าโอ้เวลามันดึกแล้วฉันก็ง่วงมากแล้วนะเนี่ยเราจะเฮ็ดต่อดีไหมนี่พอผ่านไป3ชั่วโมงต้มหนังของเราก็เสร็จก็ลืมไปว่าอ๋อสามีเขามีหม้อต้มตุ๋น
หรือ ส่ง น้อง เนี่ย แต่ แต่ อ่ะ ส่วน เนาะ ปอก แล้ว อ่ะ บอก สี่ ห้า เนี่ย แล้ว เอาไปต้มเพิ่มก็ได้นะ
จากนั้นเขาก็จะมาล้างใบมะกรูดกระเทียมหัวหอมไว้ตื่นมามื้อใหม่เขาก็ซอยกระเทียมไว้ตามสูตรทำตามสูตร
ตื่น ทำ
test ให้น้ำมันมันร้อนแล้วเขาก็จะเอากระเทียมกับหัวหอมลงไปทอดก่อนเลยเอาไปเจียวนะคะไปเจียวให้มันกรอบๆว่าซ่ามันก็ให้น้องเป็นคนเฮ็ดนะเพราะแว่นย่านน้ำมันมันฟุ้งใส่ด้วยความที่เราไม่มีเครื่องกรองน้ำมันไม่มีที่ซับน้ำมันมันก็จะอมน้ำมันแบบนี้ใกล้จะแล้วแล้วแหละทอดใบมะกรูดก่อนนั่นไงน้ำมันมันฟุ้งใส่แล้วนั่นไงทอดแล้วก็จะมาต้มปลาแดกปลาร้านะคะเอาน้ำปลาแดกใส่ด้วยปลาแดกปลาร้าเสร็จแล้วต้มอย่างอีกต้มน้ำตาลลืมทอดมะเขือไปทอดมะเขือก่อนนั้นเราก็จะมาตำทุกอย่างให้มันเข้ากันแต่เราคิดว่าถ้าตำอยู่อย่างนี้สงสัยคืนนี้จะไม่แล้วแน่ก็เลยนึกวิธีออกให้คุณสามีเขาเอาไปปั่นให้ง่ายกว่าเยอะสามีบอกว่าเธอก็ทำเยอะไปทดลองทำให้ทำน้อยๆก็ไม่ทันแล้วคุณสามีแว่นก็จะเอาทุกอย่างไปปั่นเลยนะคะแล้วก็จะเอามาตำรวมกันนี่เอาใบมะกรูดไปปั่นด้วยปั่นละเอียดละเอียดแบบนี้เลยนะจากนั้นก็เอาทุกอย่างมารวมกันแล้วก็มาตำด้วยกันเลยตำให้ละเอียดเลยโอ้โหใบมะกรูดตอนตำไปเนี่ยก็รู้สึกไม่สบายใจแล้วตำไปก็ปรุงเครื่องปรุงไปค่อยๆปรุงค่อยๆชิมไปนะใส่เกลือแป้งนัวน้ำปลาน้ำปลาร้าน้ำตาลก็ค่อยๆตำปรุงไปด้วยตำไปด้วยแหละนะทุกคนตำไปเรื่อยๆผ่านไป1ชั่วโมงตำอะไรขนาดนั้นอ่ะน่าจะได้แล้วแหละเอาหนังไปใส่ได้เลยนี่หนังที่แว่นซอยไว้ใหญ่ไปไหมใส่หนังลงไปเลยอ่ะแล้วก็คนให้มันเข้ากับหนังนะคะทุกคนชาติขอไม่พูดถึงนะคะเอาไปแบ่งให้ใครกินก็อายเขาจะเอาไปขายก็กลัวเสียชื่อเสียงว่าเก็บไว้กินแค่คนเดียวรู้แค่คนเดียวดีกว่า
โอเค แวะ แต่ เลย ต้ม อ๋อ จาก ถ้า ไม่ จาก อ่ะ เนาะ แล้ว นี่ จะ ใส่ รส จะ เอาเป็น
สนใจเรียนทำคลิปออนไลน์สไตล์สาวแว่น
บอกหมดทุกเคล็ดลับทักมานะครับ
ไลน์แอดนี้เท่านั้นนะคะ